หากับข้าวกินครับตอนเช้า หาอะไรกินตอนเช้าเช้า ที่นี่ตลาด ตรอกหม้อนะครับ มี อาหารทะเลเยอะแยะ ทุเรียนก็มีนะครับ สวยๆเลย ไม่เห็นมีเลย